พี่แตนมันกว่าเยอะ พี่แตนมันกว่า ก็ไปฟังพี่แตนสิครับ พี่แตนมันกว่าแล้วแชร์พี่แตนไหมครับ เนี่ย มาเม้นผิดที่ อันนี้คือคลิปใคร อันนี้คือคลิปเรานะครับ คลิปเราพื้นที่เรา มาเม้นคำพูดเนี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ เพราะว่าเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าของเราก็ดี เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ทั้งดนตรีแล้วก็ ทั้งการร้องการเต้นเราก็เต็มที่ทุกอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมาเม้นแบบเนี้ยมันเหมือนรู้สึกว่าเยาะเย้ยเหมือนทับถม เหมือนแบบ รู้สึกแบบจะทำให้เราต่ำต้อยทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่ควรร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยหรอ หรือยังไง ต้องให้รู้สึกยังไง ถามก่อน เวลาศิลปินเขาทำเพลงออกมาเนี่ย ในฐานะแฟนคลับเนาะสมมุติว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับนะ แต่คิดว่าคงไม่ใช่ คุณควรที่จะให้กำลังใจต่อให้มันดีไม่ดีอ่ะคุณควรที่จะหาคำพูดที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ในการที่จะมาติชมเขา ไม่ใช่อ้างแต่ว่าเป็นแฟนคลับ แล้วก็มาคอมเมนต์แล้วก็ ศิลปินไม่ควรที่จะมาโต้ตอบกลับ ควรที่จะเอาคำพูดพวกนี้ไปปรับปรุง ถามหน่อยว่ามันปรับปรุงยังไง มันปรับปรุงได้ยังไงถามหน่อย ถ้ามันปรับปรุงได้เขาทำแล้วเขาไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกเข้าใจไหม คำพูดพวกนี้นะมันไม่สร้างสรรค์ มันเป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจของคนทำงานนะครับ ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นแฟนคลับนะ เพราะว่าถ้าเป็นแฟนคลับผมแล้วเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เอา แล้วถ้าไม่ใช่แฟนคลับผมผมก็ไม่ต้องมาเหม็นเข้าใจไหมครับ ถ้าเป็นแฟนคลับพี่แตนชอบพี่แตนก็ไปให้กำลังใจพี่แตน แต่ดูท่าเนี่ยคงไม่เชียร์ใครทั้งสิ้นอ่ะ คงแหย่ให้เขาตีกันอะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกนะว่าผมกับพี่แตนเนี่ยรักกันมาก ไม่งั้นเราไม่ร้องเพลงเดียวกันนะครับ เพราะลิขสิทธิ์มันเป็นของคนคนเดียวนะครับ ถ้าไม่ใจกว้างจริงๆเนี่ยไม่สามารถร้องเพลงเดียวกันได้นะครับผม เพราะมันจะเกิดการฟ้องร้องกัน แต่ที่เรากล้านะครับที่จะร้องเพลงเดียวกันเนี่ย ก็เพราะว่าเราเปิดใจเปิดกว้างและรักกันมากพอนะครับ แล้วเราทำลงคนละเวอร์ชั่นเนี่ยไม่ใช่จะแข่งกัน เป็นเพราะว่าเราทำเพื่อให้แฟนคลับในช่องของเราแต่ละคนเนี่ยได้ดูได้มีความสุขตามไปด้วยเราคิดแค่นี้ ไม่ว่าใครจะดังหรือไม่ดังเราก็ยินดีนะครับ แต่คำพูดพวกนี้มันทำให้บั่นทอนจิตใจของคนทำงานมากนะครับ เวลาเราอ่านเราก็จะรู้สึกแย่ว่าแบบ เอ้ยพี่แตนมันกว่า แล้วมึงทำไมไม่ไปดูพี่แตนเขาไอ้สัส